เกษตรปลูกสร้างนาหัวว่าให้น้ำรัฐบาลคอยย้ำคำขวัญเพิ่นกะว่าว่าในน้ำมีป่าว่าในนามีเขาเฮาได้ว่าลำแยงซุมือนี้แห้งแล้งไผไผเขากะว่าว่าในน้ำบ่มีป่าว่าในนามีแต่หนีมาลีอยู่เถียงนาเพราะมันมีนายนาคนกลางพ่อค้าใหญ่โดยมากแล้วมันบ่แม่นของไทยซึ่งเป็นของนอต่างดาวเพราะมีเลว่าเหลี่ยมกุลควรหลีกหนีให้พ้นอย่าไปห่วมสมาชิกเด้อพอเด้อเด้อแม่เด้อมีมาเกลือเกลือพริกจะส่งขายให้นายนาเฮามีปลามีเขาพอมันเลยพอได้จ่ายเหลือแต่เฮาไปขายพระแม่นเขาสั่งให้คนใส่ผัดแม่นเฮา แม่นราคาเฮาก็บ่ได้เว้าเขาวายเฮาเองเขาบ่เจงใจเฮาเอ้ย เอ้ยเพราะว่ามาถึงแล้วของของเฮาแต่พี่แล้วคนขายผัดแม่นเพิ่นขอตึงเงินก็บ่ได้เพราะเขาตั้งว่าสั่งเต็งนับแต่มือสิเก่งขันไปห่วมกับเขาของของเฮาทำเองสั่งบ่ตีราคาได้ให้เขาตีราคาให้ถึงเขาเป็นคนสั่งผู้เจ้าของไปนั่งถ่าเอาเงินหน่อยอยู่ห่มคำได้เงินแล้วเบิ่งเพิ่นหัวยาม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 ก็ไปสั่งน้อยกินเบียร์ธรรมชาติเขาละเทียพ่อแห้งหลอกนังเด้อไว้ของเขาตีราคาได้ไข่มดแดงก็หมกหัวกลัวว่าเขาสิเสือเดินน้อมจนเกือบบางเอาไปหลายกับผ้าข้างหาแปลนขึ้นมาของของเฮาตีราคาเอาเองสอบแต่เป็นแนวนั้นนอกจากหันเครือยานางผักอีตูมาเก้าหมูสิบหมูกะบ่เสือสองก่อต่อสลึงแต่ปันนั้นก็ยังตอกจนนิดบ่ายแล้วบ้างบ้างแล้วบ่ายจนล้นใบเหลืองทิมเที่ยวมาซิมสมพักเทียนซิมลาให้จนว่าอิ่มเที่ยวมาซิมแล้วบ่ซื้อซิมแล้วก็อย่างนี้ขั้นเราหลายหาว่าเฮาจู้จี้ผัดแหงบ่ได้ขายคักนอกจากผักผัดมีหอยหมูตีราคาใดบ่หอยไงบ่หอยโขงแมงจีนุ่นขวาพุดจีตีราคาถูกแล้วก็ยังยอว่าต่อลงเจ้าต่อข่อยข่อยต่อเจ้าจนสิขากันตายคนซื้อว่าแพงหลายคนขายว่าขาดทุนเด้อบนกันอยู่ทั้งนั้นละทั้งเงินยาวเงินสั้นทั้งเงินเส้นเงินผ่อนความผู้เอาไปก่อนความผู้เป็นหนี้ไว้ไผสิยุ่ง แม่นกว่าไผนานวลใน น้อย น้อ โอ้ยนะ